กลับเข้าสู่ช่วง Market Talk นะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะ มาชิมของอร่อยของจังหวัดนครราชสีมา ผ้าไหมดีหมี่โคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียนนี่วันนี้นะคะ มาได้กินหมี่โคราชแท้ๆและน้ำปลาร้าโคราชที่แสนจะอร่อยยกมือให้อย่างนี้เลยนะคะ วันนี้พบกับคุณอำนวยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
เจ้าของแบรนด์เลยเห็นบอกว่าขึ้นห้างด้วยเอาของขึ้นห้างนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะ
ครับผม ใช่ครับ
โดยเฉพาะของแบบบ้านๆโคราชอะไรอย่างนี้ เออ เป็นยังไง
ใช่ครับใช่ครับ ก็คืออย่างเงี้ยลุงนายนะครับลุงนายมีแรงบันดาลใจจากนำมรดกอาหารของคุณแม่นะครับซึ่งคนโคราชนะครับการรับทานหมี่เอ่อเป็นทุกอำเภอเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมีวัฒนธรรมการทานหมี่ทุกอำเภอ
ค่ะ ค่ะ เรื่องปกติอยู่แล้ว อืม
แต่ลุงนายเนื่องจากเป็นคนพิมายก็นำอัตลักษณ์
คือใช้ทำไมต้องชื่อตัวเองว่าคุณลุงนาย
อ่านายนายนี่ภาษาโคราชเขาเรียกไอ้นายก็คือลูกชายคุณแม่เขาจะเรียกไอ้นายไอ้นายออกมา
หรือ อ๋อลูกชาย อ๋อ แล้วนี่ไปเป็นลุงนิดนึงอ่าดูน่ารัก
ใช่
น่ารัก เป็นเป็นโลโก้แบรนด์
ครับ ครับก็เป็นแบรนด์ลุงนายแล้วก็ลุงนายเลือกที่จะเอาอัตลักษณ์ของอำเภอบ้านเกิดนะครับซึ่งเป็นสินค้าบ้านๆแต่สามารถไปอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำของประเทศในทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ นี่แหละ ซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริง นี่เลย ซอฟต์พาวเวอร์จริงๆ
ใช่ใช่ครับแล้วก็นำเรื่องราว
ค่ะ
story ในเรื่องของอาหารมรดกอาหารที่เป็นของคุณแม่โดยเฉพาะความแตกต่างของลุงนายอย่างเช่นอ่ามาโคราชต้องกินผัดหมี่โคราช
ค่ะ ใช่ใช่
แต่ที่ลุงนายตั้งชื่อเป็นผัดหมี่พิมายเพราะเป็นเส้นแบบโคราชแท้ๆก็คือพิมายเนี่ยยังเป็นตลาดที่ใช้เส้นข้าวเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ คือแต่ละอำเภอของโคราชเนี่ย
ครับ
ความหมี่นี่แตกต่างกันนะ
แตกแตกต่างกันครับ
และความความสูตรของมันก็แตกต่างกันเคยเคยไปงานประกวดผัดหมี่เอ่อเนี่ยจากอำเภอต่างๆเออจริงๆ
เออก็แตกต่างกันครับ
แต่ละแต่ละอำเภอมานี่รสชาติได้เหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ครับ
กว่าจะตัดสินนี่ยากมากเลยนะ
ก็ก็ของลุงนายก็จะเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับข้าวเจ้าเป็นพันธุ์เขาเรียกพันธุ์เหลืองมะทิวหรือชาวบ้านเรียกว่าข้าวตาแห้งนะครับฉะนั้นจุดคุณสมบัติของมันก็จะดูดน้ำซอสวิตามินบีสูงมากนะครับน้ำตาลต่ำ
ค่ะ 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 อืม
ทำให้เวลาผัดแล้วจะเข้าน้ำซอสได้ดีมากเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นำเส้นหมี่จากข้าวเจ้า
ค่ะ
งานบุญงานบวชแถวต่างจังหวัดต่างอำเภอถึงจะได้รับประทานแบบนี้แต่ลุงนายไม่ต้องห่วงลุงนายพาเอามาให้
อ๋อ ขึ้นห้างเลย
ขึ้นห้างทั่วประเทศแล้วครับตอนนี้อันนี้คือคือผัดหมี่
ค่ะ อ่าแบบผัดหมี่เนี่ยเคยเคยลองนะคะคิดว่าตัวเองที่เป็นเชฟนะคะ
ครับ
คิดคือเวลาทำกับข้าวเนี่ยจะคิดตัวเองเป็นเชฟ ผัดนี่รสชาติไม่เหมือน แข็งบ้าง แฉะไปบ้าง อันนี้เห็นบอกว่าพัฒนาสูตรมาเรียบร้อยว่าน้ำแก้วเดียวเนี่ย
ใช่
อร่อยได้ง่าย ๆเลย
สโลแกนเลยครับคือผัดง่ายๆน้ำแก้วเดียวอร่อยเลยก็คือเนื่องจากซอสเราปรุงรสมาสำเร็จแล้วนะครับในน้ำตาลมะพร้าวจากอัมพวาหอมๆเคี่ยวกับมะขามเปียกนะครับสูตรโบราณเลยฉีกซอสลงกระทะนะครับแล้วก็น้ำเปล่าแก้วหนึ่งพอน้ำเดือดใส่เส้นขยี้ขยี้โรยผักจบ
ค่ะ อืม ค่ะ เดี๋ยว แก้วแค่ไหนก่อนประมาณ
อ่าร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
ค่ะ
อ่าประมาณแก้วแก้วน้ำดื่มแก้วแก้วกาแฟโบราณนะแบบนั้นนะครับ
กาแฟ ค่ะค่ะอ๋อค่ะ
ฉะนั้นไม่ต้องเติมไม่ต้องปรุงไม่ต้องแช่ใดๆนะครับแค่น้ำเปล่าแก้วเดียวผสมกับน้ำซอส พอน้ำเดือดใส่เส้นอร่อยเลย
อยู่ตรงไหนของโลกใบนี้ก็อร่อยได้นะคะไปต่างประเทศนะคะคิดถึงอาหารไทยนะคะอยากลองทำเองและอยากให้รสชาติเหมือนคนพี่มายมาผัดให้กินเองเองเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ นี่เลยยี่ห้อแบรนด์นี้เลยผัดหมี่พี่มาย
ใช่ครับผม
โอ้โหนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยน้ำปลาร้าตอนนี้เขาบอกว่าคนสวยต้องกินปลาร้าค่ะคนงามต้องกินปลาร้าคนหน้าตาดีคนหล่อต้องกินปลาร้าสูตรนี้มีความเด็ดอย่างไร
อย่างเงี้ยนะครับเนื่องจากโคราชเขาชอบรับประทานผัดหมี่คู่กับส้มตำนะครับฉะนั้นส้มตำเนี่ยส้มตำ
อืม ค่ะ
หลายๆท่านจะรู้ครับว่าตำโคราชตำโคราชใช่ไหมอันนี้ซอฟต์พาวเวอร์ได้นะ
ใช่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  อ่า
ตำโคราชก็คือตำรวมของทุกภาคมารวมกันคือตำปูปลาร้าใส่
ค่ะ น้ำตาลนิดนึงตำไทยอ่า
เอ่อใช่ใช่ตำไทยใส่ปูปลาร้านะครับน้ำปลาร้าลุงนายนะครับจะเป็นปลาร้าสูตรข้าวคั่วจะเป็นใช้ข้าวคั่วนะฉะนั้นจะไม่คาวจะไม่ฉุนนะครับ
จะเห็นจะเห็นกับข้าวคั่วที่ก้น
ใช่ใช่
ด้านก้นเลย
ใช่
ดูของแท้นี่ดูข้าวคั่วตรงนี้เลย
ข้าวคั่วใส่ส้มตำยำแกงได้จบทุกเมนูจริงๆ
นะคะ บางคนบอกอุ้ยไม่ชอบอะปลาร้ามีกลิ่นฉุนนะทำแล้วโหนึกว่าข้างบ้านนึกว่ามีอะไรตัวอะไรแอบมาตายอยู่ในบ้านแมว
ไม่เหม็นฉุนแน่นอนครับไปใส่ไข่เจียวยังได้ใส่หมักหมูใส่อะไรได้จริงๆครับ
แมว อ่า โอ้โห
ใส่แกงใส่ต้มใส่ยำนี่ได้หมดเลยทุกเมนู
คือบางคนอ่ะชอบแหละชอบรสชาติแต่บางทีไม่ชอบกลิ่น
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
เออบางทีอร่อยต้องยอมกลิ่นแรงอันนี้พัฒนาสูตรมาแบบ
เป็นแบบโคราชเลยที่ใช้ข้าวคั่วมันจะดึงความเหม็นคาวเลือดอะไรต่างๆหายไปหมดเลยมันจะหอมนัวอร่อยครับ
ค่ะ อ๋อทานเสร็จนี่ไปชวน ผู้ชงผู้ชายไปไปไป
ได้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 
ไปกินข้าวต่อได้เนาะอะไรอย่างนี้เนาะเออไม่ต้อง
ครับ ครับผม
keep image แล้วนะคือคืออ่ะบ้วนปากนิดหน่อยก็ได้เลยก็คือเออปกติแล้วเนี่ยมีวางขายอยู่ที่ไหนบ้างคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศเลยครับไม่ว่าจะห้างใหญ่ห้างเล็กห้างกลาง
อืม
ทั่วประเทศนะครับ
ทีนี้เก็บรักษาล่ะบรรจุภัณฑ์แบบนี้เนี่ยเกิดจะต้องเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าอยากจะซื้อตุนไว้เยอะๆเพราะเห็นบอกว่าวันนี้นะคะมีโปรโมชั่นซื้อตุนไว้เลยเนี่ย
อ่า อืม ใช่ครับ
จะเก็บไว้ได้นานแค่ไหนเอ่ย
ผัดหมี่นะครับ
ค่ะ
มาตอบโจทย์ลูกค้าแล้วหนึ่งปีนะครับเก็บหนึ่งปีในอุณหภูมิห้องเลยนะครับอันนี้หนึ่งปีในอุณหภูมิห้องส่วนน้ำปลาร้านี่สองปีอุณหภูมิห้อง
อืม ค่ะ แบบนี้นั่นนะคะสองปี
ใช่ครับสองปี
หมดตั้งแต่สองเดือนแล้วมั้งคะ
<laughs> ใช่ไม่น่าเกินสามวัน
<laughs> ไม่น่าเกินสามวันโอ้โหนี่เขาบอกอร่อยแบบว่า
<laughs> ครับ ครับ
ไม่ได้โฆษณาเกินจริงอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ใช้
ใช่ใช่ครับ ครับผม
วัตถุดิบจากพื้นเมืองด้วยจากจังหวัดตัวเองส่งเสริมชาวบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมใช่ครับ
อย่างเส้นหมี่เมื่อกี้บอกเลยว่าใช้ข้าวพื้นเมือง
เป็น ใช่
ปลาร้าล่ะคะใช้ปลากระดีพื้นเมืองปลาอะไรคะ
ปลาร้า ปลาร้านี่คือใช้ปลาทะเลเพื่ออ่าปลาทะเลใช้เป็นปลากระตักอย่างดีนะครับฉะนั้นแต่สูตรหมักก็ยังเป็นสูตรโคราชอยู่
ปลาทะเลเลยเหรอ อ๋อ อ๋อ อ๋อปลากระตักนี่มันจะมีแคลเซียมและโปรตีนที่
ใช่คุณคุณค่าอาหารแต่ดีมากนะครับผม
จากทะเลด้วย โอ้โห อันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะสำหรับสินค้าวันนี้โปรโมชั่นเนี่ยที่คุณผู้ชมอยากให้เอ็มมาถามในวันนี้เนี่ยอยากจะโทรศัพท์มาสั่งซื้อแล้วค่ะโปรโมชั่นอยู่ที่ยังไงเอ่ย
ครับ คืออย่างนี้นะครับปกติขายสามห่อร้อยวันนี้ในร้านพิเศษนะครับวันนี้
สามห่อนี่หนึ่งร้อยบาทนะคะอุ้ยคุ้มมาก
ครับมาแถมอีกหนึ่งห่อเป็นสี่ห่อร้อยอย่างเงี้ยครับ
อุ้ยตกยี่สิบห้าบาทเองอะถูกมากเลยกับน้ำน้ำสี่แก้ว
ใช่ยี่สิบห้าบาทครับ ใช่
<laughs> อ่าเขาบอกว่าบางทีเนี่ยเราจะผัดทีละเยอะๆสมมติว่าบ้านเรามีหลายคนอ่าห่อหนึ่งเนี่ยกินได้กี่คน
ครับ อ่าหนึ่งหนึ่งท่านนะครับ
ห่อหนึ่งต่อหนึ่งจาน
ใช่ใช่ครับ
จะพอเหรอมันอร่อยอ่ะ <laughs>
เอ่อ คือสามห่อนี้ปาร์ตี้ทั้งบ้าน
อ๋อสามห่อปาร์ตี้ทั้งบ้านแล้วก็เพิ่มความอร่อยไปให้อีกหนึ่งห่อเป็นสี่ห่อแบบนี้เลยนะคะราคาราคาหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีไหม
ใช่ครับสี่ห่อครับ ครับหนึ่งหนึ่งร้อยบาท ส่งเอ่อมีค่าส่งขั้นต่ำอยู่ครับ
มีค่าส่งแต่ไม่รับปลายทางเพราะเดี๋ยวตีกลับมาอีกโอ้สงสารผู้ประกอบการเนอะ
ครับครับอันนี้คือราคาพิเศษมากๆเลยครับผม
อ่า ค่ะอ่ะบางคนบอกว่า อยากซื้อเป็นอย่างนี้มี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 แพ็ครวมอย่างนี้ไหม
ได้รวม รวมรวมรวมกันได้ครับเป็นสี่ชิ้นร้อย
ค่ะ สี่ชิ้นร้อยอันนี้ก็ปกติก็สามสามขวดร้อย
ครับ สามสามกว่าร้อย
โอ้โหมีสี่ชิ้นร้อยอีกต่างหากสุดยอดนะคุณผู้ชมราคานี้เฉพาะรายการ
เอ่อ ใช่ ครับผม
มาเอ่อ Market Talk ของเราช่วง Market Talk เท่านั้นนะ Talk Together เท่านั้นนะคะนี่สายโทรเข้ามาแล้วค่ะโทรมาสั่งยังไม่ทันได้ขึ้นหน้าจอเลย
ใช่ครับใช่ใช่ ครับผม ครับผม <laughs> เดี๋ยว
ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หก หนึ่ง เจ็ด สี่ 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 โทรมาได้เลยโปรโมชั่นนี้จะอยู่ยาวนานไหมอ่าเฉพาะบอกว่ารับชมรายการช่องห้าของเรา
เอ่อ เฉพาะ เอ่อชมผู้ชมรายการช่องห้านะครับวันี่นี้
น นี่สี่ขวดร้อยสี่ซองร้อยน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีมีด้วยเหรอ
อ่า มีครับมีมีน้ำตาลมะพร้าว
อ่าเขาเขาบอกให้ผายๆเอาหยิบยากหยิบยากอ่า
อ่าอย่างเงี้ยฮะน้ำตาลมะพร้าวเนื่องจากลุงนายนะครับใช้น้ำตาลมะพร้าวได้ทำสูตรหมี่แล้วคนถามเยอะมากเป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆจากอัมพวาที่ให้น้ำตาลมะพร้าวแท้หายากมากแล้วสุขภาพครับบอกได้เลยว่าสุขภาพ
ค่ะ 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 หายากมาก ค่ะบางทีไปดูอัมพวาเอ่อดิฉันเคยไปเที่ยวอัมพวามีกระสอบถุงน้ำตาลทรายวางข้างๆอยู่เอ๊ะแท้อย่างไร
น้ำตาล ไม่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 ว่ากันครับ อันนี้แท้เลยครับเนื้อเนื้อละเนียนเหมาะ
นะคะอันนี้อันนี้แท้เลย ก็ก็เหมาะกับสุขภาพสายสุขภาพสายรักซอฟต์พาวเวอร์สินค้าไทยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ต้องแบรนด์ของลุงนายเลยนะคะลุงนายนี่ปกติดังเลยที่พารากอนนี่เอาขึ้นห้างได้ยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ ครับ ก็คืออย่างนี้นะครับเนื่องจากเราทำธุรกิจที่เป็นเอามรดกอาหารมี story ไม่ว่าจะในเพจ
ค่ะ
Facebook ในต่างๆคนเข้าไปเห็นนะครับในจัดซื้อแต่ละห้างแต่ละห้างก็จะเห็นแล้วก็พยายามที่จะอยากได้สินค้าที่เป็น
ค่ะค่ะ
story อย่างนี้ต้องขอบคุณห้างใหญ่ๆนะครับที่ให้โอกาสคนตัวเล็กๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ เนาะ
แล้วที่สำคัญอ่ะผมมีเครือข่าย Bitkub
อ่า
Bitkub นี่ดีมากนะครับเป็น Bitkub แล้วก็มีการเชื่อมโยงธุรกิจการผู้ประกอบการทั่วประเทศนะครับช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันมันจะไปคนเดียวไม่ได้ในการทำธุรกิจต้องไปกันเป็นทีมไปกันหลายๆคนแล้วก็ฝากขอบคุณกับห้างใหญ่ๆหรือคู่ค้าใหญ่ๆที่ให้โอกาสคนตัวเล็กๆอย่างเรา
ค่ะ ค่ะ ใช่วันนี้ ค่ะ วันนี้ Bitkub ก็จับมือกับ Talk Together นะคะคัดทุกของดีเขาคัดมาดีจริงๆนะคือได้รับคำชมมากๆว่าเอ๊ะของที่มาออกในรายการเนี่ยทำไมมันดีทุกอย่างมันราคาก็ไม่แพง
ครับ
รสชาติก็อร่อยสั่งซื้อก็ง่ายที่สำคัญส่งจริง
ครับ ใช่ครับส่ง
อ่าเราไม่ใช่มิสนะคะไม่ใช่มิสชาชีพนะคะเราส่งจริงให้ความอร่อยส่งตรงถึงบ้านจริงๆกับราคาที่คุณบอกว่าโอ้โหว้าวเลยว้าวมากๆว้าวกับรสชาติดิ
ใช่ครับ ใช่
ขอชิมหน่อยเขาบอกผัดวันนี้ผัดมาให้เอ็มม่ากินเลย
อ่าผัดมาเลยครับเนี่ยผัดเอ่อ
อืม ผัดมาหลายกล่องเลย
ผัดมาหลายกล่องนะเดี๋ยว
อ่ะ ขอชิมเป็นจานอ่ะนี่นี่นี่เป็นจานเลย
ครับ อันนี้เป็นจาน
อ่าผัดหมี่โคราชเส้นซอสจะมีความเข้มอย่างนี้สีจะไม่เหมือนผัดไทย
อันนี้ ใช่ครับ ใช่ครับผมมันจะความนุ่ม
นะคะ
เส้นหมี่โคราชจะนุ่ม
ต้องใส่มะนาวไหมอ่ะ
อ่าไม่ไม่จำเป็นก็ได้ครับแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบ
อ่ะเอาแบบแรกก่อน
อ่า
แบบที่ไม่ไม่ใส่มะนาวก่อน
อ่า
ขอชิม
เอาแบบที่ไม่ใส่มะนาว
เราไม่ต้องใส่เอ่อ
ไม่ต้องปรุงเครื่องใดๆเอ้ยผัดหมี่ลุงนายไม่ต้องปรุงไม่ต้องแช่เส้นใดๆนะครับ
ห้ามปรุงเลย ถ้าปรุงนี่ลุงนายโกรธ
<laughs> ลอง
จะโกรธเลย
ลองลองลองดูก่อนครับผมว่ามันจะจบเลยใน
อันนี้เห็นว่าผัดมาตั้งแต่เมื่อเช้า
ตั้งแต่เอาบอกเลยว่ามีตั้งแต่ตีห้ายังไม่แข็ง
ยังไม่เหนียว อ่า
อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นเส้นอื่นๆมันจะแข็งละ
นี่คือตีห้า อืดแล้วอืดแล้วถ้าเป็นถ้าเป็นมาม่าเราหรือว่าเออไม่ขอไปมือกินสำเร็จรูปบะหมี่อ่า
อ่า <laughs>
ก็จะแข็งแล้วจะอืดแล้วอันนี้แบบตีห้านะคะผัดมาตั้งแต่ตีห้าแต่ชิมแล้วนะคะอร่อยนะคะ
ใช่ใช่ครับครับ
อืม อืมอร่อยน่าอร่อยอยู่เลยอ่ะ
ครับน้ำเปล่าแก้วเดียวครับอันนี้ผัดด้วยน้ำเปล่าแก้วเดียวจริงๆครับ
มีมีทุกรสในในเส้นหมี่เลย
ใช่ น้ำตาลมะพร้าวมะปะมะขามเปียกเคี่ยวจนขึ้นสีไม่มีสิวดำอย่างเงี้ยฮะมันก็จะได้ความหอมละมุนไม่เหม็นหืน
อยากได้ส้มตำเจอตำให้หน่อยได้ไหมเครื่องมา
เนาะอยากอยากตำไหมรวมตำใครตำก็อร่อยเหมือนกันครับ
เอออยากได้ส้มตำเลยเขาบีบบีบมะนาว
เออใช่
นะคะเขาแบบบีบมะนาวนิดนึง นี
นี่นะครับ
่ ว่าจะแบบมีความคมชัดมากคมชัดมากหรือไม่นะคะ อ่า
ครับผม
ให้เยอะมากเลยอ่ะหนึ่งห่อได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ห่อได้เยอะครับห่อนะ
นี่คือหนึ่งห่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
นี่ขอติดใส่ไข่ด้วยนี่ใส่ทีหลังหรือใส่ใส่ใส่ต้องแต่แรกเลย
เอ่อ พอเส้นแห้งผัดจนแห้งแล้วก็ตอกไข่ใส่ทีหลังครับ
อืม อืมได้รสชาติความความเฟรชอีกนิดนึง
ครับ
แต่จริงไม่ใส่ก็อร่อยอยู่แล้ว อร่อยมาก
<laughs> จะครบรส
หมี่โคราชจานนี้น้ำเปล่าแก้วเดียวคุณผัดได้ได้ ขนาดนี้ประมาณขนาดนี้
ใครๆก็ผัดได้ท้าว่าใครๆก็ผัดได้นะครับหรือเข้าไปบอกบอกเพจได้เนาะเพจเพจลุงนายน้ำปลาร้าหรือลุงนาย
อืม บอกได้เลยค่ะ
ของอร่อยนะครับมีสองเพจเข้าไปดูมันจะมี
ค่ะ
story มีเรื่องราวใน TikTok ในอะไรต่างๆเอามาโพสต์กันแล้วก็จะได้เห็นเกี่ยวกับเรื่องราวอาหารบ้านๆที่เราสามารถเอามาขึ้นห้างได้ทั่วประเทศในระยะเวลาสั้น
เนาะ ค่ะ ค่ะ ที่สำคัญ สร้างชื่อเสียงให้อำเภอพิมายอำเภอที่เป็นเมืองปราสาทด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่เขาบอกว่าข้าวเนี่ยก็เอามาจาก
อำเภอพิมาย
อำเภอ ของตัวเองโดยตรงนะคะมาผลิตให้มาเป็นสินค้าที่
ครับผม
คุณสามารถจับต้องได้และที่สำคัญช่วยกันอุดหนุนคนไทยสินค้าไทยทำให้เราเนี่ยไปต่อได้ที่สำคัญเนี่ยบอกอันนึงคือมันอร่อยจริง
ใช่ครับ ใช่คือ
เราไม่ได้แบบมาแบบอืมอย่างนั้นอย่างนี้แล้วอร่อยอร่อยจริงอันนี้คืออร่อยจริง
ใช่ ก็เลยอยากให้ผู้ประกอบการทุกท่านที่มีของดีในแต่ละอำเภอแต่ละดึงความเป็นของแต่ละอำเภอตัวตนออกมาผมเชื่อว่าแต่ละอำเภอมีของอร่อยทุกอำเภอนะครับผมเชื่อว่ามีโคราชก็อร่อยทุกอำเภอ
ตัวตนออกมา อืม ค่ะค่ะ
ดึงดึงออกมาให้ได้แล้วก็นำมาสู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตที่คนในเมืองหลวงในอะไรต่างๆได้ครับ
จังหวัดอื่นก็กินได้อยู่เชียงใหม่ก็กินได้อยู่สุไหงโกลกก็กินได้นะคะพังงาภูเก็ตกินได้หมดเลยนะคะเพราะว่าเชื่อว่าอยากใช้อาหารอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยกระจายไปสู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทั่วไทยแล้วก็อาจจะส่งนอกได้อีก
ใช่ครับผม
นะคะในอนาคตต้องต้องฝากที่เป็นที่ Bitkub นะคะที่จะคอยผลักดันให้กับสินค้าดีๆเหล่านี้นะคะต่อยอดให้กับผู้ประกอบการได้เติบโตแล้วก็ที่สำคัญเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นี่ มาพูดคุยกันในเรื่องอีกอันนึงนะคะในเรื่องของการผัดเขาบอกว่าการผัดเนี่ยเราจะต้องผัดใส่น้ำมันแล้วก็เอาเส้นใส่ก่อนหรือเอาน้ำก่อนอะไรก่อน
ไม่ต้อง ไม่ต้องอย่างเงี้ย step แรกนะครับฉีกซอสลงกระทะถ้าชอบเนื้อสัตว์ใส่พร้อมกับซอสเลย
ค่ะ ค่ะ อ่า
ใส่กุ้งใส่หมูใส่หมึกอะไรหมด
อ๋อมันปนมาหมดแล้ว
มาใส่ไม่มาใส่กับน้ำซอสพร้อมกันเราเอาท็อปปิ้งที่เป็นเนื้อสัตว์ใส่พร้อมกับน้ำซอสผัดผัดผัด
ค่ะ ค่ะ อืมผัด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 
step แรก
ค่ะ
step ที่สอง น้ำดื่ม
ค่ะ
น้ำดื่มในแก้วหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
ค่ะ
คือแก้วกาแฟโบราณ
พอเนื้อผัดพอเนื้อสัตว์สุก
ใส่น้ำ
หมูหมากาไก่สุกใส่น้ำ
อ่า step สอง
ค่ะ แล้วก็
พอน้ำเดือดปุ๊บ step สามใส่เส้น
ค่ะ
ไม่ต้องแช่
อ่าไม่เหมือนที่เราคิดนะคะ สิ่งที่เราคิดคือลวกเส้นก่อนแล้วก็มาผัด
ไม่ต้อง
นี่คือสิ่งที่เราคิด แต่สิ่งที่เขาทำคือแค่น้ำซอส
ไม่ต้องครับ
น้ำเปล่าแล้วก็เส้นทุกอย่างจบ
ครับ เส้น
อ่า
เออขยี้ขยี้ไปจนแห้งจนเส้นแห้งแล้วก็ใส่ไข่ก็ต่อต่อไข่ใส่ตูดกระทะแล้วเส้นทับเราไม่ต้องคนนะครับรอสักไข่สุกแล้วโรยผักแล้วก็พริก
นี่เลย เฮ้ยง่ายขนาดนั้นเหรอ ต้องซื้อกลับไปทำเดี๋ยวเอมม่าขอเหมาไปสามห่อนะคะ
ง่ายจริง
เอ้ยสี่ห่อเพราะแถมหนึ่งห่ออ่ะ
โอเค
คุณผู้ชมอยากเหมาเป็นเอมม่าติดต่อได้นะคะ ที่ทางด้านหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอ แต่วันนี้หมดเวลาแล้ว ขอตัวไปฝึกการทำผัดหมี่โคราชกันต่อนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลุงนายค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามได้ใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้กับ Talk Together นะคะ เวลาเดิม แปดนาฬิกาค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ